ครับ สวัสดีครับ ของเข้น้อยฟาร์ม ชาแนล นะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนมกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่วงเวลาณขณะนี้บ่ายสามโมงอ่า วันนี้ วันนี้รายงานแบบละเอียดเลยนะครับ วันนี้เรามีสาระดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เราวันนี้เราก็ประเดิมภาพด้วยภาพสระน้ำนะครับ แล้วก็เราจะมาเห็นกันนะครับ วันนี้คือภารกิจอะไรนะครับ เออ เราจะคุยกันในเรื่องของวันนี้ ที่เห็นหนุ่มพีทกำลังทำอยู่ณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า โอ้ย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  อ่า สวัสดีครับพีท
สวัสดีครับ
อ่า ทำอะไรเอ่ย
จิ้มผักสลัด
จิ้มผักสลัดใช่ไหม ก็คือผักสลัดนะครับ ผักสลัดตระกูลผักสลัดทั้งหมดเลยนะครับ ที่น้องพีทกำลัง ทำให้เห็นอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาทำให้เห็นกันว่าวิธีการเพาะเขาตั้งแต่เมล็ดนะครับ แล้วก็ แยกแยกลงกระบะแบบนี้นะครับ กระบะปลูกแบบนี้ก่อนที่จะ แล้วก็ก่อนที่จะเอาไปลงแปลงเนาะ ดูว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ จากมุมที่ท่านทุกท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้คือ เอ่อ มุมนี้เห็นชัดไหม ต้องไปดูมุมโน้นนะครับ ขอโทษนะครับ อ่า วนกันอีกรอบนึง <laughs> นะครับนี่ความพิเศษนะครับของคลิปนี้อยากให้ทุกท่านเห็นนะครับ ที่อยู่ใน ด้านหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือต้นเล็กๆของสลัดทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยครับ ที่เห็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะว่าที่เห็นลักษณะนี้มันคืออะไรนะ
โอ้ย เยอะแยะเลย จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้นะครับ ก็คือ
ต้องต้องถามต้องถามพี่เก่งกระเด้น
ที่มาที่ไปนะ ที่มาที่ไปก็คือเท่าที่เห็นภาพที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นกันณตอนนี้ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะ เราทำเราซื้อสลัดมิกเป็นซองมาเนาะมิกพีทเนาะ
ใช่
สลัดมิกมันก็จะประกอบไปด้วย green oak red oak red cos
กินคอร์ส
green cos แล้วก็อะไรนะอีกอีกอย่างหนึ่งอะนะ ผมจำไม่ได้ ทีนี้เราก็ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ทุกท่านมองเห็นภาพไกลๆตรงนี้นะครับ ที่เห็นก๊อกน้ำตรงโน้นเนาะ เราจะปลูกไว้ในแปลงนะครับ ก่อนหน้านี้เราปลูกระหว่างทิ้งไว้แหละ ทิ้งไว้ในแปลงอย่างเงี้ยฮะ ทิ้งไว้อย่างนี้เลย แล้ว เอ่อ ไอ้ส่วนที่เราพอทานได้เราก็ทานไปตอนนี้มัน มัน มัน มันลื้อออกไปแล้วนะครับ ก็คือไว้นานแล้วล่ะ เราก็ปล่อยให้เขาเป็นดอกเนาะ เราก็ตอนแรกหนุ่มพีทก็เก็บไว้เป็นดอก แล้วก็เก็บไม่ทันเนาะ บางส่วนก็เก็บทัน พอ พอดอกแก่เราก็เก็บ แล้วทีนี้ไอ้ส่วนที่เก็บทันเราก็เก็บ ไอ้ส่วนที่เก็บไม่ทันนะครับ เขาร่วงลงดินนะฮะ เขาร่วงลงดินเองโดยที่เราไม่รู้เนาะ บริเวณนี้ผมใช้ล้าง เอ่อ ล้างจานบ้างอะไรบ้างนะ ผมก็สาดน้ำไป มันก็เกิดความชื้นนะฮะ แล้วก็จะเห็นเป็น ไม้ที่เสียบเสียบกันไว้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับเขางอกเองนะฮะเขางอกเองกับพื้นนะครับ ตามสภาพที่มีความชื้นที่พอเหมาะนะครับ ดินนี่แค่ดินธรรมดานะครับ แต่ก็อย่างว่าละครับ พื้นดินของคลองเข้น้อยฟาร์มเราก็จะปรุงดิน ปรุงดินด้วย คือเราจะใช้จุลินทรีย์นะฮะ มันก็เลยเกิดความสมบูรณ์นะครับ ก็จะเกิดต้นเล็กๆ เกิดขึ้นตามที่เอาไม้เสียบไว้ เดี๋ยวผมจับภาพไปให้ดูว่าเขาเขาเป็นยังไง ทีนี้พอมันขึ้นอย่างนี้นะครับ หนุ่มพีคเขาก็แซะมานะครับ แซะมา มาเป็นเหตุการณ์ตรงนี้ <laughs> ดูว่าเขาเขาจะยังไงนะฮะ แซะมา <coughs> เขาก็จะรวมกันนะครับ มี green oak red oak เอ่อ red cos green cos แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้นะ มีอะไรบ้าง นี่หนุ่มพีคเขาใช้เสียมเลยใช่ไหม ใช้แบบลูกทิมลูกทุ่งเลย
ใช้เสียม
<laughs> ลูกทิม ลูกทุ่งเลยนะครับ ลูกทุ่งก็คือจิ้มมาว่างั้นน่ะเนาะพีท
จิ้มมา
จิ้มมาปุ๊บเขาเขาก็ค่อยๆจับ แล้วก็เอาอันนั้นอันนั้นขั้นตอนนั้นคือ
แกว่ง
แกว่งน้ำเพื่อ
ให้ดินมันให้ดินมัน
ให้ดินที่ติดรากของสลัดนะครับที่ดิน
มันออกเห็นเห็น
ที่ติดราก
เห็นพี่เก่งไกเด้นเขาบอกไงเขาแนะนำมาอีกทีนึง
อ๋อ พี่เก่งนะครับ พี่เก่งการ์เด้นแกเก่งเรื่องสลัดเนาะ แกบอกว่าให้ใช้เอ่อที่ที่แกว่งน้ำเนี่ยเพื่อที่จะให้ดินหลุดออกจากรากเนาะ แล้วก็เพื่อให้รากมันไม่ขาดเนาะ พอก็คือแกว่งน้ำให้ให้ให้ดินมันหลุด แล้วก็รากมันก็จะเราก็จะจิ้มง่ายนะอ่าลองจิ้มยังไง จิ้มลงไปในกระบะเพาะอย่างนี้นะฮะ นี่พี่เขาก็จิ้มอย่างนี้ฮะ ค่อยๆแหย่รากลงไปอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็แปะเข้าไปอย่างนั้นนะฮะ ดินนี้ก็เป็นดินที่ใช้เพาะปลูกนะครับ ดินที่ดินร่อนนะครับ ดินร่อนที่หมักไว้แล้วอะไรไว้แล้วอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับ โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องพยายามมากเลยนะพีท
พยายามมาก
คุ้มค่าไหมอย่างนี้
คุ้มนะ
คุ้มนะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะ ถ้าเราไปซื้อเขาเนาะ มันก็ตกต้นหนึ่งเกือบสองบาทถึงสี่บาทเนาะ
ใช่
เออกว่ากว่าจะได้มาเป็นสลัดต้นหนึ่งนะฮะ แต่นี่เราทำเอง แล้วพอดีเขาขึ้นเองอย่างนี้ด้วยฮะมันเป็น
ขึ้นเองดอกร่วง
มันเป็นกำไรแล้วอะเออ มันเป็นกำไรแล้ว
ตรงอีกแถวนู้นจะมี green cos อยู่นะ
มี green cos ด้วย
green cos ด้วยยังไม่ได้แซะออกมา
ยังไม่ได้แซะออกมา แต่รอบนี้แซะอะไรเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ย
green oak red oak red cos
อ๋อ เป็น green oak กับ red oak red cos พยายามจะแยกนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ เออเวลาเราเพาะให้เขาขึ้นเล็กๆอย่างนี้ มีกี่ใบเราถึงจะเอามาแยกลงกระบะอย่างนี้
ก็เต็มที่ก็ประมาณเห็นพี่เก่งการ์เด้นเขาบอกว่าเริ่มเป็นเป็นสีเป็นดอกแบบเอ่อยังไงอะเดี๋ยวนะเนี่ยต้นเล็กๆอย่างเงี้ยจะได้อยู่ ต้นประมาณแบบนี้
อ๋อ ก็เริ่ม
แบบนี้
มีใบลักษณะที่เห็นแล้วเนาะ มีประมาณกี่ใบต้นหนึ่ง
มี ใบสองใบอะครับ
ใบสองใบก็เริ่มค่อยๆจิ้มได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ปกติเนี่ยเขาก็จะเพาะเมล็ดนะครับ กับกระบะเพาะเล็กๆอย่างนี้แหละครับ ต้นเขาก็จะออกมาเล็กๆอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็เอามาแกว่งน้ำอย่างนี้แหละครับ ท่านเท่าเท่าที่ทุกท่านได้เห็นอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ย้ายไปลงกระบะเพาะอย่างนั้นนะฮะ กระบะเพาะอย่างนั้นก็ใช้ดินเพาะนะครับ พยายามที่เป็นดินที่เป็นการเพาะสำหรับต้นกล้าโดยเฉพาะนะฮะ พวกพีชมอสก็ได้นะครับ ถ้าใครมีทุนนะฮะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะใช้ความพยายามหน่อยแต่ทุกคนก็ทำอย่างเงี้ยนะครับ เป็นงานพื้นฐานของการทำสลัดนะฮะ ค่อยๆทำไป เราเป็นสลัดอินทรีย์นะฮะ เราก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับ ปลูกกับดิน เราเราไม่ได้ทำเป็นสลัดรางน้ำหรือไฮโดรอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวนี้ พอเราเอาลงกระบะเพาะอย่างนั้นแล้ว นานแค่ไหนเราถึงจะเราย้ายลงในแปลง
ต้องดูความเจริญเติบโตของสลัดอีกทีหนึ่ง
ปกติแล้วประมาณกี่วัน
ประมาณ
ยี่สิบวันไหมยี่สิบ
เดือนหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดวัน เกือบเดือน
เดือนหนึ่งเกือบเดือน
เพราะว่ารุ่นรุ่นก่อนที่พี่เก่งเอามาให้เราแกบอกว่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปเนาะ
ยี่สิบเอ็ดวัน
มันก็
หรือหนึ่งเดือน
ถ้าสมมติว่าเราดูแลเขาดีๆเนาะ เราก็มีการฉีดปุ๋ยบ้างอะไรบ้างให้เขาบ้างเงี้ย เขาก็จะมีทั้งรากแล้วก็ลำต้นที่เหมาะกับการไปลงแปลงอีกทีนึง ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เอาเรดคอลอ กรีนคอลอ แล้วก็บัตเตอร์เฮดนะครับ ลงแปลงไปแล้ว อันนั้นสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ท้ายคลิปนะครับว่าเอ่อไอ้พวกนั้นที่เราลงไปก่อนหน้านี้ ลงไปก่อนแล้วเนี่ยครับ โดยช่วงนี้อากาศค่อนข้างหนาวเนาะ เพชรบูรณ์ค่อนข้างหนาว เอ่อ มันก็เลยทำให้ตระกูลสลัดพวกนี้ค่อนข้างเจริญเติบโตดี แต่เขาบอกว่าร้อนก็ทำได้นะ เดี๋ยวพวกเราจะฝืนทำร้อนจะให้ออกในช่วงเดือนเมษาให้ได้นะ <laughs> อย่างรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ที่ที่ที่น้องพีทกำลังเอาลงอยู่เนี่ยฮะ เขาก็จะออกอีกที ถ้าสมมติว่าวันนี้เอานับไปสัก ยี่สิบ วันนะครับ หลังจากวันนี้ ยี่สิบ วันเนาะ เราก็จะลงลงแปลงได้ประมาณช่วงกลางเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ผลผลิตเราก็จะออกได้ในช่วงกลางเดือนมีนาคมเกือบเมษาเนาะพีท
เกือบเกือบเมษา
น่าจะได้นะฮะ เอ่อมีแปลงที่ เอ้ย ไม่ใช่ มีกระแผงที่ลงไปแล้ววะ
นู่น
อ่า ตรงโน้นนะ
เป็นเป็นกรีนโอ๊ก
เดี๋ยวผมพาไปดู อ๋อ นี่กรีนโอ๊กนะ
ฝั่งโน้นกรีนโอ๊ก
อันนี้
มัน
ความพยายามของหนุ่มพีทที่ก่อนหน้านี้นะ โอ้ มันก็ มันก็ชื้นดีนะ มันไม่เหี่ยวนะฮะ มันไม่เหี่ยวนะ นี่ก็ลงอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอาหนุ่มพีทพยายามแยกนะว่าเป็นกรีนโอ๊กนะ แต่ถ้า <laughs> ถ้ามันแยกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพอมันโตขึ้นเดี๋ยวเราก็ค่อยแยกปลูกกันอีกทีหนึ่งนะครับ
จะได้จะได้บอกจะได้ถามพี่เก่งกระเด้นไงว่า อ่า คือ หนุ่มพีชจะแยกแดงส่วนแดงเขียวส่วนเขียว
ใช่ เพราะว่าแดงเนี่ยมันมีทั้งบางครั้งก็ red oak ด้วยแล้วก็ red cos ด้วยนะฮะ คือตอนนี้มันเล็กไปเราเรายังดูไม่ออกแหละ
ใช่
ก็ขนาดให้พี่เก่งแกมาช่วยดูนะ แกก็ยังแบบ เอ๊ะ เพราะมันเป็นมันเป็นมันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ สลัด mix ใช่ไหมตอนนั้นอะ
มิกมาจำไม่ได้
mix มาแล้วเราเก็บพันธุ์ไม่ทัน แล้วเขาก็ร่วงลงดิน แล้วเขาก็งอกเองนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่า เออเดี๋ยวจะให้หนุ่มพีทพาไปดูนะครับ ว่าเขาแซะยังไงนะครับ ตรงนั้นอีกทีหนึ่ง อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจิ้มออกมายังไงนะฮะ โอ้ แบบนี้เลย อ่า เข้าไปไงน้ำเลย
ตรงโน้น เดี๋ยว
ใช้เสียม โอ้โห เสียมโหดมากนะครับ <laughs> เสียมโหดมากอ่า
ตรงนี้
แปลงนี้ก็เดี๋ยวผมเหยียบไปเลยนะ มีอะไรไหมเนี่ย
อืมไม่มีละ
อ่านะครับ
นี่
อย่างนี้เลย
อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี้ไอ้นี้ก็จะเป็นเม็ดสลัดต่อนะไอ้ ต้นมันนะเนี่ย
ครับ เป็นต้นมันเนาะ
น่าจะเป็นกรีนโอ๊ก
น่าจะนะน่าจะ
นี่ด้วยเนี่ยก็มีอยู่แซมที่ป่าหญ้าเต็มเลย
อ๋อ แทรกอยู่กับป่าหญ้าเลยเนาะ
นี่กำลังขึ้นใหม่ก็มี
ขึ้นใหม่ก็มี ตรงนี้เราต้องให้ความชื้นเรื่อยๆนะฮะ เราจะได้จากตรงนี้เยอะเลยครับ
นี่
เราไม่ต้องเพาะเองเขาขึ้นเองแบบนี้ดีมาก
เหมือนเหมือนต้นนี้เนาะเราก็ จิ้มขึ้นมาเลย
อ่า ท่านผู้ชมเห็นเนาะ เอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
เอาอย่างนี้เลยแล้วค่อยมาแกว่งน้ำ
เราค่อยไปแกว่งน้ำอีกที เราจิ้มลึกๆเนี่ยเนาะเดี๋ยวรากเขาขาด
เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ยไม่ไม่ต้องแกว่งก็ได้มี
อ่าได้นะ
มีดินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วก็ขึ้นตามที่มีไม้ไม้ครับ
เนี่ยเยอะ
หลังจากที่เอ่อเราพาไปดูในแปลงที่เก็บเมล็ดเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ ก็มานั่งทำอย่างนี้แล้วครับต่อนะครับ หลังจากที่เต็มกระบะแล้วเราก็ใช้ บัวรดน้ำนะครับ บัวรดน้ำก็ ประมาณโน้นก็ได้นะครับ ดูที่มันรูเล็กๆหน่อยนะครับ ทุกท่านมองเห็นแล้วเนาะบัวสแตนเลสตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ เราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เพื่อให้รากเขาสมานกับดินนะครับ รากสมานกับดินหลังจากนั้นเราก็ ประคบประหงมดูแลเข้าไปอีก
ไส้เดือน
อ๋อ เจอไส้เดือนนี้แอบมีโชว์นะครับ มีโชว์ ดินที่มีไส้เดือนหมายถึงดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
นี่นี่นี่
ด้วยจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ ไม่มีสารเคมีแน่นอนนะครับ ไส้เดือนขนาดอากาศแห้งแล้งอย่างนี้นะครับ ไส้เดือนเล็กๆอย่างเงี้ย เขาก็จะมีอยู่นะครับ เนี่ยบ่งบอกถึงสภาพแวดล้อมที่ไม่มีเคมีอย่างแท้จริงนะครับ อะไรโชว์เลยนะครับ โชคดีมากนะครับ ไส้เดือนตัวนี้ <laughs> ก็นะครับ ดูแลอย่างที่บอกนะครับ รดน้ำประครับ รดน้ำประคบประหงมนะครับ ฉีดปุ๋ยบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าฮอร์โมนน้ำหมักต่างๆนะครับ ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ค่อยๆให้เข้าไปนะครับ ค่อยๆให้เข้าไปทุก สามถึงเจ็ด วันนะครับ ไปจนอายุเกือบโน่นแล้วครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปเกือบเดือนนะครับ เราก็จะย้ายลงแปลง อ่า หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอน เอ่อ ในส่วนก่อนหน้านี้ก็จะมี Red Color Green Color แล้วก็ Butterhead นะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปดู เลยนะครับ ว่าตอนนี้โตแค่ไหนแล้วนะครับ อันนั้นก็ อย่างว่าละครับ ก่อนหน้านี้ เอ่อ ลงก่อนปีใหม่ตอนนี้ก็ วันที่ยี่สิบแล้วเนาะ ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบ กว่าวันละ ดูว่าสภาพเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ หลังจากที่อย่างที่หนุ่มพีทเขาลงกระบะไปนะครับ สักประมาณ ยี่สิบเอ็ด ถึงเดือนหนึ่งนะครับ เราก็สามารถลงแปลงแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรีนคอลอนะครับ กรีนคอลอแปลงนี้เราก็จะเห็นว่าเราลงตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะ อันนี้ก็สักเกือบสามอาทิตย์แล้วครับเนี่ย ก็จะต้น โอ้โห อวบใหญ่นะครับ น่ารับประทานมาก ก็จะเป็นสภาพเนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น butterhead เนาะ butterhead นะครับ สวยเลยนะครับ สวยเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะฉีดพ่นปุ๋ยให้เขาซะหน่อยนะฮะ วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับเนี่ย ฉีดพ่นปุ๋ยด้วยการ เอ่อ แล้วก็ไล่แมลงให้ด้วยนะครับ ด้วยสมุนไพรต่างๆนะครับ ปุ๋ยที่เราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ก่อนหน้านี้หนึ่งอาทิตย์เนี่ย เอ่อ หลังจากที่ลำต้น ติด ติด ติดรากไปแล้วก็เริ่ม เริ่มที่เจริญเติบโตผมได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ย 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 เอ็น ซี ที่เราหมักไว้นะ ก็จะเป็นพวกมูลสัตว์ต่างๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็ อ่า ใบ ซากพืชซากสัตว์นะครับ ผมหมักไว้เป็นปีละ แล้วก็มาใส่ข้างต้นนะครับ อันนั้นเป็นปุ๋ยที่เรา ปุ๋ย ที่เราหมักไว้ก็มาใส่ แล้วก็เราก็ฉีดพ่นเรื่อยๆนะครับ ทุก ห้าถึงเจ็ดวันนะครับ ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมน จานด่วนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยที่ผมเคยพูดให้ฟังแล้วล่ะ ก็จะมีฮอร์โมนไข่นะฮะ ฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมหมักนะครับ แปลงที่เห็นพวกนี้ก็ แปลงนี้ก็จะเป็น green คอลอแต่ เราปลูก ร่วมกับ กระเทียมไทยนะครับ กระเทียมไทยอยู่ด้วยกันได้นะฮะ ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็น red คอลอ แนวยาวสวยเลยครับ นี่ก็จะปลูกร่วมกับกระเทียมจีนนะครับ แปลงนี้กระเทียมจีนก็จะมีอายุ เกือบหกเดือนนะครับ แต่ตัว red คอลอก็ อีกสักสองอาทิตย์ก็น่าจะตัดส่งลูกค้าได้แล้วนะครับ วิธีการตั้งแต่เพาะปลูกที่ เราทำให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะ แล้วก็วิธีการดูแลเราก็บอก คร่าวๆไปนะครับ แล้วก็จะมีคลิปบางคลิปที่เจาะลึกวิธีการดูแลใส่ปุ๋ย แล้วก็ เอ่อ เรื่องโรคและแมลงยังไง ผมก็ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ให้ทุกทุกท่านก็สามารถไป ดูย้อนหลังได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็จะ หลักๆก็คือให้เห็นถึงวิธีการเพาะนะครับ เพาะเมล็ดว่าเราสามารถทำได้เอง เราก็มาเป็นลักษณะที่เห็น ในภาพนี้ครับ เราปลูกกับดินได้นะครับ บางคนเข้าใจผิดว่า พืชตระกูลสลัด ผักสลัดเนี่ยต้องปลูกแบบไฮโดรหรือว่าผักสลัดรางน้ำเท่านั้นนะครับ ที่จริงไม่ใช่นะครับ การปลูกแบบอินทรีย์ในดินแบบนี้ก็จะดีมากเลยนะครับ ในเรื่องของการ ที่เราจะดูแลแล้วก็รักษาแบบอินทรีย์ได้เต็มร้อยนะครับ เราจะไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ผักพวกนี้รสชาติก็จะ แตกต่างมากนะครับ วันนี้ของแค่น้อยฟาร์มนะครับ โดยเราสองหนุ่ม นายตุ้มและหนุ่มพีทนะครับสองหนุ่มอินทรีย์ของของของแค่น้อยฟาร์มนะครับ ก็มีเรื่องดีๆนำมาฝากทุกท่านนะครับ โดย สามารถที่จะ ติดตามพวกเราได้นะครับ ในทั้งเพจของเคน้อยฟาร์มแล้วก็ในช่อง YouTube ของเคน้อย Channel ของเคน้อยฟาร์ม Channel ตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ ผิดพลาดบ้าง <laughs> ก็ ขอประทานอภัยตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็จะสรรสร้างในคลิปดีๆ อย่างนี้ต่อไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราสองคนก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ เราก็จะพยายามสรรสร้าง งานดีๆ ออกมาให้ทุกท่านได้ชมทั้งในทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็มีผักดีๆ ให้ทุกท่านได้รับประทานกันแปลงที่เห็นไกลๆตรงโน้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนะฮะ ยาวไปโน่นเลยครับ เมื่อวานนี้ลงประมาณเกือบหกร้อยต้นนะฮะ อ่า ก็จะเริ่มฟื้นแล้วนะครับ ลงเมื่อวานนะครับ ก็เพิ่งรดน้ำไป ตัวนี้ก็จะมีอนาคตที่สดใสในข้างหน้านะครับ เดี๋ยวทำคลิปพื้นที่ที่ว่างตรงนั้นก็ โอ้โห ผักสวนครัวนะครับเอ่อบรอกโคลี แล้วก็คะน้ายังรออยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้คลุมฟางนะครับ เดี๋ยวคลุมฟางเอาน้ำใส่ วันนี้เราสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับกับภาพพระอาทิตย์กำลังจะตกดินตรงนี้นะครับผม